พระธรรม1เธสะโลนิกาบทที่1การทักทาย เปาโล สิลวานัสและทิโมธี เรียนคริสตจักรของชาวเมืองเธสะโลนิกาในพระเจ้าพระบิดาและพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอให้พระคุณและสันติสุขดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด ความเชื่อและตัวอย่างของชาวเธสะโลนิกาเราขอบพระคุณพระเจ้าเพราะพวกท่านทุกคนตลอดเวลาและเมื่ออธิษฐานก็เอ่ยถึงท่านเสมอต่อพระพักตร์พระเจ้าพระบิดาของเราคือรำลึกถึงความเชื่อของท่านที่แสดงออกเป็นการกระทำ ถึงความรักที่ท่านเต็มใจทำงานหนักและถึงความทรหดอดทนซึ่งเกิดจากความหวังในพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราพี่น้องทั้งหลายผู้เป็นที่รักของพระเจ้าเราทราบแน่ว่าพระเจ้าได้ทรงเลือกสรรท่านทั้งหลายไว้แล้วและข่าวประเสริฐของเราที่มาถึงท่านไม่ได้มาด้วยถ้อยคำเท่านั้นแต่ด้วยฤทธิเดชด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยความมั่นใจอันเต็มเปี่ยมท่านทั้งหลายรู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนอย่างไรในหมู่พวกท่านเพราะเห็นแก่ท่าน และท่านก็ทำตามอย่างของเรา และขององค์พระผู้เป็นเจ้าโดยที่ท่านได้รับคำสอนนั้นด้วยความยากลำบากมากแต่ท่านยังมีความชื่นชมยินดีซึ่งเกิดจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพราะเหตุ นั้น ท่านจึงเป็นแบบอย่างแก่คนที่เชื่อแล้วในแคว้นมาซิโดเนียและแคว้นอาคายาเพราะว่าคำสอนเรื่ององค์พระผู้เป็นเจ้าได้เลื่องลือออกไปจากพวกท่านไม่ใช่แต่ในแคว้นมาซิโดเนียและในแคว้นอาคายาเท่านั้นแต่ความเชื่อของท่านใน พระเจ้าได้เลื่องลือไปทุกแห่งหนจนเราไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีกเพราะคนเหล่านั้นร่ำลือกันว่าพวกท่านให้การต้อนรับเราดีขนาดไหน และกล่าวถึงการที่ท่านได้ละทิ้งรูปเคารพและหันมาหาพระเจ้าเพื่อรับใช้พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่และเที่ยงแท้และรอคอยพระบุตรขององค์พระเจ้าจากสวรรค์ซึ่งพระองค์ทรงให้เป็นขึ้นจากตายคือพระเยซู ผู้ช่วยทรงช่วยเราให้พ้นจากพระพิโรธที่จะมาภายหน้านั้น พระธรรม1เธสะโลนิกาบทที่2ภารกิจของเปาโลในเธสะโลนิกา พี่น้องทั้งหลายท่านเองก็ทราบว่าการที่เรามาเยี่ยมท่านนั้นไม่ไร้ประโยชน์เลยซึ่งแม้ว่าเราต้องทนการยากลำบากและได้รับการอัปยศต่างๆมาแล้วที่เมืองฟิลิปปี ซึ่งท่านก็ทราบอยู่เราก็ยังมีใจกล้าในพระเจ้าของเราที่ได้ประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าแก่พวกท่าน ทั้งที่ต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายเพราะว่าคำเตือนสติของเราไม่ได้เกิดจากความคิด ผิด หรือเจตนาไม่บริสุทธิ์หรืออุบายใดๆแต่ว่าพระเจ้าทรงเห็นชอบที่จะมอบข่าวประเสริฐไว้กับเรา เราจึงประกาศไป ไม่ใช่เพื่อให้เป็น ที่พอใจของมนุษย์ แต่ให้เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าผู้ทรงชันสูตรใจเราท่านก็รู้อยู่และพระเจ้าทรงเป็นพยานฝ่ายเราว่าเราไม่ได้ใช้คำยกยอใดๆหรือคำพูดเคลือบคลุม เพื่อความโลภหรือแสวงหาศักดิ์ศรีจากมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นจากท่านหรือจากคนอื่น เราในฐานะอัครทูตของพระคริสต์จะเรียกร้องสิ่งเหล่านี้ก็ได้แต่เราอยู่ในหมู่พวกท่านด้วยความสุภาพอ่อนโยนเหมือนมารดาที่เลี้ยงดูลูกของตนเมื่อเรารักท่านอย่างนี้แล้วเราก็มีใจพร้อมที่จะเผื่อแผ่เจือจาน ไม่ใช่แต่เพียงข่าวประเสริฐของพระเจ้าเท่านั้นแต่อุทิศตัวเราให้แก่ท่านด้วย เพราะท่านทั้งหลายเป็นที่รักยิ่งของเราพี่น้องทั้งหลายท่านคงจำได้ถึงการ ทำงานอันเหน็ดเหนื่อยและความยากลำบากของเราเมื่อประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าให้ท่านฟังเราทำงานทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อจะไม่เป็นภาระแก่ใครในพวกท่าน ท่านเป็นพยานฝ่ายเรา และพระเจ้าก็ทรงเป็นพยาน ด้วยว่าเราได้ประพฤติตัวบริสุทธิ์เที่ยงธรรมและปราศจากข้อตำหนิในหมู่พวกท่านที่เชื่อดังที่ท่านรู้แล้วว่าการวางตัวของเราก็เหมือนบิดาทำต่อบุตรคือเตือนสติหนุนใจและกำชับให้ท่านดำเนินชีวิตอย่างเหมาะสมต่อพระเจ้าผู้ทรงเรียกท่านให้เข้ามาในแผ่นดินและพระสิริของพระองค์ เราขอบพระคุณพระเจ้าเสมอเพราะว่าเมื่อท่านทั้งหลายได้รับพระวจนะของพระเจ้าซึ่งท่านได้ยินจากเราท่านไม่ได้รับไว้อย่างเป็นคำของมนุษย์แต่ ได้รับไว้ตามความเป็นจริงคือเป็นพระวจนะของพระเจ้าซึ่งกำลังทำงานอยู่ภายในท่านที่เชื่อพี่น้องทั้งหลายท่านปฏิบัติตามอย่างคริสตจักรที่อยู่ในแคว้นยูเดียซึ่งเป็นของพระเจ้าทางพระเยซูคริสต์ เพราะว่าท่านได้รับความลำบากจากพ้องของตน เหมือนที่คนเหล่านั้นได้รับจากชาวยิวด้วยกัน พวกยิวได้ปลงพระชนม์พระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ประหารชีวิตของพวกผู้เผยพระวจนะและได้ขับไล่เราออกไป พวกเขาขัดพระทัยพระเจ้าและเป็นปฏิปักษ์ต่อมนุษย์ทุกคน โดยขัดขวางไม่ให้เราประกาศแก่ทุกคนแก่คนต่างชาติเพื่อให้ได้รับความรอดการทำเช่นนี้ส่งผลให้บาปของพวกเขาเต็มเปี่ยมแต่ในที่สุดพระพิโรธของพระเจ้าก็ตกอยู่เหนือพวกเขา เปาโลปรารถนาไปเยี่ยมคริสตจักรเธสะโลนิกาอีกนี่แน่พี่น้องทั้งหลายแต่เมื่อเราถูกพรากไปจากท่านชั่วระยะเวลาหนึ่งพรากไปแต่กายเท่านั้นไม่ใช่จิตใจ เราจึง ขวนขวายด้วยใจกระหายอยากเห็นหน้าพวกท่านอีก เพราะเราอยากมาหาท่าน ข้าพเจ้าเปาโลอยากมาหาท่าน แล้ว หนแล้วหนเล่าแต่ซาตานได้ขัดขวางเราไว้อะไรเล่าจะเป็นความหวังหรือความชื่นชมยินดีหรือสิ่งภูมิใจของเรา เฉพาะพระพักตร์พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเมื่อพระองค์เสด็จมาก็ไม่ใช่พวกท่านหรือเพราะว่าท่านเป็นศักดิ์ศรีและความชื่นชมยินดีของเรา พระธรรม1เธสะโลนิกาบทที่3เพราะเหตุนั้นเมื่อทนต่อไปอีกไม่ได้แล้วจึงเห็นว่าเราควรอยู่ที่กรุงเอเธนแต่ลำพังและให้ทิโมธีน้องของเราซึ่งเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าในเรื่องข่าวประเสริฐของพระคริสต์ไปหาพวกท่านเพื่อจะได้หนุนความเชื่อของท่านและชูใจของท่านเพื่อจะได้ไม่มีใครหวั่นไหวด้วยการยากลำบากเหล่านี้ท่านเองก็รู้แล้วว่าการนั้นยังอยู่ในพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับเรา เมื่อเราอยู่กับท่านทั้งหลายก็ได้บอกท่านไว้แล้วว่าเราจะต้องทนการลำบาก แล้วก็เป็นจริงอย่างนั้นตามที่ท่านรู้เพราะเหตุนี้เมื่อข้าพเจ้าทนต่อไปอีกไม่ได้จึงใช้คนไปเพื่อจะได้ทราบถึงความเชื่อของท่านเกรงว่าผู้ทดลองนั้นจะทดลองท่านสักประการหนึ่ง แล้วงานที่เราตรากตรำมาจะเป็นงานเปล่าประโยชน์ไปเดี๋ยวนี้ทิโมธีจากพวกท่านมาถึงเราแล้วและแจ้งข่าวดีเรื่องความเชื่อและความรักของท่านและเขาบอกว่าท่านระลึกถึงเราอยู่เสมอด้วยความหวังดีและปรารถนาจะเห็นเราเหมือนอย่างที่เราปรารถนาจะเห็นท่านเหมือนกันพี่น้องทั้งหลายเพราะเหตุนี้ความเชื่อของท่านทำให้ความทุกข์ยากและความลำบากของเราเบาบางลงเพราะว่าเมื่อท่านมั่นคงอยู่ในพระองค์พระผู้เป็นเจ้าชีวิตของเราก็สดชื่น เราจะขอบพระคุณพระเจ้าและเพราะท่านอย่างไรอีกจึงจะสมกับความชื่นชมยินดีที่เรามีเพราะท่าน เฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าของเรา ขณะที่เราอธิษฐานอย่างมากมายทั้งกลางวันกลางคืนเพื่อจะได้เห็นหน้าท่านอีกและเพื่อจะได้เพิ่มพูนความเชื่อของท่านในส่วนที่ยังขาดอยู่ให้บริบูรณ์ ขอพระเจ้าพระบิดาและพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราทรงนำทางให้เราไปถึงท่าน และขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทำให้ท่านทั้งหลายจำเริญและบริบูรณ์ในการรักซึ่งกันและกัน ในการรักทุกคนเหมือนเรารักท่าน ขอพระองค์ทรงชูใจของท่านไว้ให้ดำรงอยู่ในความบริสุทธิ์ปราศจากข้อตำหนิเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าพระบิดาของเรา เมื่อพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราจะเสด็จมากับธรรมิกชนทั้งหมดของพระองค์ พระธรรม1เธสะโลนิกาบทที่4ชีวิตที่พอพระทัยพระเจ้าพี่น้องทั้งหลายในที่สุดนี้เนื่องจากเราได้สอนท่านถึงวิธีดำเนินชีวิตซึ่งจะเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าและท่านดำเนินชีวิตอย่างนั้นอยู่แล้ว เราจึงขอวิงวอนและเตือนสติท่านในพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า จงดำเนินชีวิตให้ดียิ่งขึ้นอีกเพราะพวกท่านทราบคำแนะนำซึ่งเราได้ให้ไว้กับท่านในพระนามของ พระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วพระประสงค์ของพระเจ้าเป็นอย่างนี้คือให้พวกท่านเป็นคนบริสุทธิ์คือให้เว้นจากการล่วงประเวณีให้ท่านทุกคนรู้จักบังคับร่างกายของตนในทางบริสุทธิ์และในทางที่มีเกียรติไม่ใช่ด้วยราคะตัณหาเหมือนอย่างคนต่างชาติที่ไม่รู้จักพระเจ้าอย่างล่วงเกินและทำผิดต่อพี่น้องในเรื่องนี้เลยเพราะว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นผู้ทรงลงโทษคนที่ทำผิดอย่างนั้นเหมือนอย่างที่เราได้เตือนสอนและบอกไว้ก่อนแล้วเพราะพระเจ้าไม่ได้ทรงเรียกเราให้เป็นคนลามกแต่ทรงเรียกให้เป็นคนบริสุทธิ์ เหตุฉะนั้นคนที่ปฏิเสธคำสอนนี้ไม่ได้ปฏิเสธมนุษย์เท่านั้น แต่ได้ปฏิเสธพระเจ้า ผู้ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ให้แก่ท่าน ส่วนเรื่องการรักพี่น้องนั้นไม่จำเป็นที่จะให้ใครเขียนถึงพวกท่านอีก เพราะพระเจ้าทรงสอนท่านเองให้รักกันอยู่แล้ว ความจริงท่านได้ประพฤติต่อพี่น้องทุกคนทั่วแคว้นมาซิโดเนียเช่นนั้นอยู่ แต่พี่น้องทั้งหลายขอให้ท่านทำอย่างนี้มากขึ้นอีก จงตั้งเป้าว่าจะอยู่อย่างสงบ และทำกิจธุระส่วนของตนและทำงานด้วยมือของตนเอง เหมือนอย่างที่เรากำชับท่านแล้ว เพื่อพวกท่านจะได้เป็นที่นับถือของคนภายนอก และไม่ต้องรบกวนใครเลย การเสด็จกลับมาขององค์พระผู้เป็นเจ้า พี่น้องทั้งหลาย เราไม่อยากให้ท่านขาดความเข้าใจเรื่องคนที่ล่วงหลับไปแล้ว เพื่อท่านจะไม่เป็นทุกข์โศกเศร้าอย่างคนอื่นๆที่ไม่มีความหวัง เพราะในเมื่อเราเชื่อว่าพระเยซูสิ้นพระชนม์และคืนพระชนม์แล้ว โดยพระเยซูนั้นพระเจ้าจะทรงนำบรรดาคนที่ล่วงหลับไปแล้วนั้นมากับพระองค์ ตามพระวจนะของพระเจ้า เราขอบอกท่านข้อนี้ว่า เราที่ยังมีชีวิตอยู่และคอยองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมา จะไม่ล่วงหน้าไปก่อนพวกที่ล่วงหลับไปแล้ว คือว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมาจากสวรรค์ด้วยพระดำรัสสั่ง ด้วยเสียงเรียกของหัวหน้าทูตสวรรค์ และด้วยเสียงแตรของพระเจ้า และทุกคนที่ตายแล้วในพระคริสต์จะเป็นขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นพระเจ้าจะทรงรับพวกเราซึ่งยังมีชีวิตอยู่ขึ้นไปในเมฆพร้อมกับคนเหล่านั้น และจะได้พบองค์พระผู้เป็นเจ้าในฟ้าอากาศ อย่างนั้นแหละเราก็จะอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นนิจ เพราะฉะนั้นจงหนุนใจด้วยถ้อยคำเหล่านี้เถิด พระธรรม1เธสะโลนิกาบทที่ 5 พี่น้องทั้งหลายเรื่องวันและเวลาที่ทรงกำหนดไว้นั้น ไม่จำเป็นต้องเขียนบอกให้ท่านรู้ เพราะท่านเองก็รู้แล้วว่าวันขององค์ผู้เป็นเจ้าจะมาอย่างขโมยที่มาในเวลากลางคืน เมื่อเขาพูดกันว่าสงบสุขและปลอดภัยแล้ว เมื่อนั้นแหละความพินาศก็จะมาถึงทันที เหมือนกับความเจ็บปวดมาถึงหญิงมีครรภ์พวกเขาจะหนีก็ไม่พ้น แต่พี่น้องทั้งหลายท่านไม่อยู่ในความมืดแล้ว วันนั้นไม่น่าจะมาถึงท่านอย่างขโมยมา ท่านทุกคนเป็นลูกของความสว่าง และเป็นลูกของเวลากลางวัน เราไม่ได้เป็นของกลางคืนหรือของความมืด เพราะฉะนั้นเราอย่าหลับเหมือนอย่างคนอื่น แต่ให้เราเฝ้าระวังและมีสติ เพราะว่าคนนอนหลับก็ย่อมหลับในเวลากลางคืน และคนเมาก็ย่อมเมาในเวลากลางคืน แต่เมื่อเราเป็นของเวลากลางวัน แล้วก็ให้เรามีสติจงสวมความเชื่อกับความรักเป็นเกราะป้องกันอก และสวมความหวังที่จะได้รับความรอดเป็นหมวกเหล็ก เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงกำหนดเราไว้สำหรับพระพิโรธแต่สำหรับการรับความรอด โดยพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า ของเรา ผู้สิ้นพระชนม์เพื่อเรา เพื่อว่าถึงเวลาถึงจะตื่นอยู่หรือจะหลับเราจะได้มีชีวิตกับพระองค์ เพราะฉะนั้นจงหนุนใจกัน และต่างคนต่างจงเสริมสร้างกันขึ้น ตามอย่างที่พวกท่านกำลังทำอยู่นั้น คำเตือนสติและคำทักทายสุดท้าย พี่น้องทั้งหลาย เราขอร้องท่านให้นับถือคนที่ทำงานอยู่ท่ามกลางพวกท่าน และปกครองท่าน และตักเตือนท่านในองค์พระผู้เป็นเจ้า จงเคารพและรักเขา ให้มาก เพราะงานที่เขาได้ทำจงอยู่อย่างสงบสุขด้วยกัน พี่น้องทั้งหลาย ขอให้พวกท่านตักเตือนคนที่เกียจคร้าน หนุนใจผู้ที่ขาดความกล้าหาญ ช่วยเหลือคนที่อ่อนกำลัง และมีความอดทนต่อทุกคน อย่าให้คนใดทำชั่วตอบแทนการชั่ว แต่จงหาทางทำดีเสมอต่อพวกท่านเอง และต่อคนทั่วไปด้วย จงชื่นบานอยู่เสมอ จงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ จงขอบพระคุณในทุกกรณี เพราะนี่แหละเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับพวกท่านในพระเยซูคริสต์ อย่าขัดขวางพระวิญญาณ อย่าดูหมิ่นถ้อยคำของพวกผู้เผยพระวจนะ จงพิสูจน์ทุกสิ่ง สิ่งที่ดีนั้นจงยึดถือไว้ให้มั่น จงเว้นเสียจากสิ่งที่ชั่วทุกอย่าง ขอให้พระเจ้าแห่งสันติสุขทรงชำระท่านทั้งหลายให้เป็นคนบริสุทธิ์หมดจด และทรงรักษาทั้งจิตวิญญาณ จิตใจ และร่างกายของท่านไว้ให้ปราศจากการติเตียน จนถึงวันที่พระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราจะเสด็จมา พระองค์ผู้ทรงเรียกท่านนั้นซื่อสัตย์และพระองค์ทรงทำให้สำเร็จ พี่น้องทั้งหลายจงอธิษฐานเพื่อเราด้วย จงทักทายปราศัยพี่น้องด้วยการจูบอันบริสุทธิ์ ข้าพเจ้าบัญชาท่านโดยองค์พระผู้เป็นเจ้า ให้ท่านอ่านจดหมายฉบับนี้ให้พี่น้องฟังทุกคน ขอให้พระคุณของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด